อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กิจพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวครับกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องคุณ ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับ คือหลังจากที่ท่านออกจาก Voice TV แล้ว ก็ออกมาพูดจาปราศัยบ้างนะครับ มีคนไปสัมภาษณ์ แกก็มาเล่าให้ฟังปากก็บอกว่าไม่อยากจะเล่า ก็เปรียบเสมือนว่าคนที่อยู่กินกันมา12 ปี แล้วก็ต้องมาเลิกราจากกัน ก็ไม่อยากที่จะมาพูดถึงในสิ่งไม่ดี ของคู่ นะเดี๋ยวนี้เขาก็จะยกตัวอย่างกัน เมียน้อยเมียหลวงผัวน้อยเพียผัวหลวงอะไรกันไป เพื่อให้เข้าใจกันเนี่ย ก็ไปทำนองนี้แต่ ที่ปากอาจารย์คุณศิโรตม์ไม่พูดนะครับแต่ก็พูดจนหมดเปลือกแล้วครับ พูด เหมือนไม่พูดอะไรทำนองนี้ครับพูด ผมก็ไม่เข้าใจนะ คือเป็นอย่างนี้ครับผมก็จะสรุปให้ฟังในที่อาจารย์ศิโรตม์เล่า เพราะเราก็อยากรู้นะเราก็อยากเสือกเรื่องของชาวบ้านเขาว่าเฮ้ยออกมายังไงแต่จริงๆแล้ว ผมว่าอาจารย์ศิโรตม์น่าจะออกมาตั้งนานแล้วล่ะไม่ควรไปอยู่หรอกครับเพราะว่าในเมื่อความคิดไม่เหมือนกันแล้วมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก นะช่อง Voice TV นะครับเขาก็เป็นช่องที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะเชียร์พรรคเพื่อไทย ต้องมา support คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณอุ๊งอิ๊ง นึกออกมาคนที่ไปทำงานที่นั่นก็รู้อยู่แล้วต้องมีธงอยู่แล้วเหมือนกับช่องท็อปนิวอ่ะ เขาสร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะ อยู่ฝ่ายตรงข้ามคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณอุ๊งอิ๊ง พรรคเพื่อไทย มันก็เป็นอย่างนั้นครับถ้าใครไปอยู่ในช่องท็อปนิวก็ต้องรู้แล้วมันเป็นอย่างนั้น การเป็นสื่อมวลชนแล้วก็มีต้นสังกัดนะครับ มันก็ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเจ้าของช่อง แค่นั้นเองนโยบายมันก็มีเท่านั้นแหละครับ ในเมื่อคุณศิโรตม์ไม่ได้อยู่ในทิศทางเดียวกับเจ้าของช่องก็ควรจะลาออก แต่เขาบอกว่าเขาลาออกมาแล้วนะลาออกมา3 หนแล้วครับแต่ Voice TV ไม่ให้ออก ไม่ให้ออกก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมไม่ให้ออก และครั้งนี้ ครั้งที่4ทำไมให้ออก และไม่ได้ออกธรรมดานะครับเป็นการบีบด้วย ลดเวลา ลด วัน ลดนู่นลดนี่ลดหมดเลย จนสุดท้าย ก็ต้องลาออกครับลาออกแล้วก็ ทาง Voice เขา ก็ให้ลาครับครั้งที่สี่นี่ให้ลาไปเรียบร้อยแล้ว ที่มันก็ควรจะจบไปนะ เพราะว่าการที่คุณศิโรตม์ออกมาพูดแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นผลดีนะ โดยเฉพาะไม่ได้เป็นผลดีกับ Voice TV ด้วย แล้วก็ไม่ได้เป็นผลดีกับตัวเองด้วย คือการเป็นสื่อมวลชนนะครับก็เหมือนกับการเป็นนักการเมืองนะ บางทีเราอยู่พรรคไหนเนี่ย เราออกมาแล้วก็ไปโจมตีพรรคนั้นมันก็ไม่ได้เป็นผลดีนะ ใช่ไหม แต่คุณศิโรตม์เขาก็ ออกมาพูดก็ไปทำนองนี้แหละ นี่อาจารย์ศิโรตม์ต้องปรับตัว เป็นการตัดสินใจ จริงๆตอนแรกผมจะบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวนะแต่ก็โดนบีบให้ออกอะ ถ้าการตัดสินใจที่โดด ที่ โดดเด่น ที่แบบเจ๋งจริงๆต้องลาออก ก่อนที่เขาจะบีบให้ออกนึกออกปะ คือจังหวะมันพลาด คือต้องทำตัวแบบอาจารย์ คุณอดิถึก พิถึกอะ พอเพื่อไทยประกาศจับมือกับพลังประชารัฐจับมือกับรวมไทยสร้างชาติ พี่ถึกก็ประกาศไม่ได้ลาออกหรอกครับแต่ประกาศหยุดปฏิบัติหน้าที่กับ Voice TV นั่นแหละเจ๋งมาก อาจารย์ พิษผมเคยรู้จักท่านนานแล้วนะก่อนทำการรัฐประหารเพราะผมเชิญท่านมาบรรยายที่พิษณุโลก ก็ออกนะ แต่ไม่มีใครรู้ว่าออกนะ ไม่มี เพราะท่านไม่ให้สัมภาษณ์ไงก็ออกแล้วก็ออกเลยก็คือขี้เกียจพูดอะขี้เกียจคุยอะ ไม่รู้จะพูดทำไมอะไรเงี้ยก็มีคุณศิโรตม์มาพูดแล้วก็คือมันมี ผู้สื่อมวลชนที่อยู่ไว้อะมากันแน่กันแหน คุณศิโรตม์ออกอากาศเขาก็เลยทนไม่ไหว ไอ้พวกนั้นก็ไม่ควรกันแน่กันแหนหรอก ก็อยู่เฉยๆดีกว่าไม่ต้องไปเอาใจหรอก ไม่ต้องไปเจ้าของช่องกันอะไรให้มากมายหรอก มันเอาใจได้แต่มันต้องทำให้มันเนียนๆไง แล้วอันนี้มันเป็นรสนิยมของแต่ละคนเป็นอุดมการณ์ของแต่ละคน ไม่ใช่ว่าใครอยู่ช่อง Voice TV แล้วจะเป็นคนดี ใครออกมาจากช่อง Voice TV เป็นคนเลวใครอยู่พรรคประชาธิปัตย์เป็นคนดีใครออกจากพรรคประชาธิปัตย์เป็นคนเลวใครอยู่พรรคเพื่อไทยเป็นคนดีใครออกจากพรรคเพื่อไทยเป็นคนเลวใครอยู่พรรคก้าวไกลเป็นคนดีออกจากพรรคก้าวไกลเป็นคนเลวมันไม่ใช่อย่างนั้นครับจะดีจะเลวอยู่พรรคไหนมันก็ดีอยู่พรรคไหนมันก็เลวทั้งนั้นแหละครับ นะ เพราะว่า อาจารย์ศิโรตม์นี่ก็เชียร์ก้าวไกล เชียร์พรรคก้าวไกลเชียร์มากตอนแรกๆมันไม่มีปัญหานะช่องไว้เขาก็เชียร์ทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยนะ แล้วออกมามันจะได้เนียนไงพอตอนหลังเพื่อไทยกับก้าวไกลมีปัญหา เขาก็เบรกก้าวไกลเขาก็มาเชียร์เพื่อไทย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพื่อความอยู่รอด เงินเดือนแต่ละคนโหก็เงินเดือนเป็นแสนอะ เนาะเป็นแสนหลายแสนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นแสนก็คงไม่ทุ่มทุนสร้างขนาดนี้หรอก ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำแล้วก็เชียร์กันหามรุ่งหามค่ำคือการที่จะเป็นสื่อมวลชนไว้นะครับหรือสื่อมวลชน ท็อปนิวนะครับสมองก็ต้องปรับเปลี่ยนจูนอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหม เพื่อจะให้ เนียนเนียนเชียร์พรรคเพื่อไทยแบบเนียนเนียน ถ้าเป็นสื่อมวลชนอยู่ ช่อง Voice TV แล้วจะบอกว่าเอ้ยเพื่อไทยแม่งใช้ไม่ได้เพื่อไทยแม่งตบัดสัตว์เพื่อไทยมันนู่นนี่นู่นนี่โอ้แล้วก็ไปอยู่กับเขาได้ยังไง เราก็บอกว่าเพื่อไทยที่เขาจะต้อง ไปรวมกับสองลุงนั้นมันก็เพื่อประเทศชาติ ประเทศชาติมันต้องการมีรัฐบาล ต้องการมีนายกต้องแก้ไขปัญหาต่างๆก็ต้องพูดเป็นทำนองนี้นะครับ ก็ดีนะครับแต่ที่เสียดายก็คือผมเชียร์ให้คุณศิโรตม์มาทำช่อง YouTube เป็นยูทูบเบอร์ของผม แต่อาจารย์ศิโรตม์ก็ทำนะแล้วก็มีผู้ติดตามปึ๊บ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 เลยเขาเป็นคนดังอยู่แล้ว แต่บอกว่าเขาก็จะไปอยู่ในเครือมติชนหรืออะไรเครืออะไรไม่รู้อ่ะก็มีหลายค่ายที่มาจีบเขาไปอยู่อ่ะ ถ้าอาจารย์ศิโรตม์ไปมันก็จะเป็นอีหลอบเดิมกับ Voice TV แหละครับ ควรจะอาจารย์ศิโรตม์นะผมจะบอกให้ ไม่ควรจะไปอยู่ช่องไหนทั้งสิ้น เหมือนผมเนี่ย ผมก็ไม่ควรจะไปอยู่ช่องไหนทั้งสิ้น เพราะเรามัน ไปอยู่ใต้อานัตใครไม่ได้ จะไปเป็นลูกกระจอกใครไม่ได้อะ เราอยู่ช่องของเราเองอ่ะเราอยากจะขยี้เพื่อไทยเราก็ขยี้ขยี้ก้าวไกลเราก็ขยี้ขยี้ประชาธิปัตย์ก็ได้รวมไทยสร้างชาติก็ได้ เราอยากจะชมคุณเศรษฐาก็ชมเราอยากจะต่อว่าคุณเศรษฐาก็ต่อว่า มันก็ดูตามเนื้อผ้าดูเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไปแต่ละเหตุการณ์ก็เท่านั้นเองเพียงแต่เราพูดถึงเขาโดยไม่มีความอคติ พูดตามข่าวที่มันเป็นใช่ไหม มันก็ต้องอยู่อย่างนี้สิ ต้องทำอยู่ช่อง YouTube เพราะไม่มีใครเป็นเจ้านายคนที่เป็นเจ้านายก็คือคนที่ฟังคนที่ชม ใช่ไหมก็มีคอมเมนต์มา นู่นนี่นั่นพอเราดูคอมเมนต์เฮ้ย โอเคเว้ย ของเราผิดเว้ยอ่ะเราก็ปรับซะ ถ้าเราไม่ผิดเราก็ปล่อยเลยไปก็เท่านั้นเองนะครับ ก็อย่าไปอยู่เลยนะอาจารย์ศิโรตม์เพราะว่า12 ปีเนี่ยก็คงจะมีเงินหลายล้านแหละครับเงินเดือนก็เยอะแยะมากมายคงไม่เดือดร้อนเงินทองนะเราก็ทำตามอุดมการณ์ของเราดีกว่า จริงๆมันสนุกกว่าแล้วมัน happy มากๆเลยทีเดียวในการเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่ได้เป็นลูกกระจอกใครทั้งสิ้นครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ ถ้าท่านมีปัญหานะครับเรื่องการใช้ชีวิตนะครับการดำเนินชีวิต การงานการเงินครอบครัวคนรักเฮ้ยมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีแก่ตายหงตายหาแล้วก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยมันติดขัดอะไรสักอย่าง ต้องมาอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ คาถาตำราพลิกชีวิตครับผมเขียน โอ้โห ภูมิใจมากผมเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กมาเล่มนี้เป็นเล่มที่37เล่มนี้ภูมิใจมากๆเลยมีภูมิใจแรกๆก็คือชื่อว่าปรัชญาของกิจ นะแล้วก็ภูมิใจ อันนั้นมันหยาบหน่อยชีวิตกูกูกำหนดนะครับแต่เล่มนี้ผมภูมิใจมากแล้วผมก็นำประสบการณ์ทั้งหมดมาใส่ไว้ในนี้ อ่าน มานั่งอ่าน แล้วผมโอ้โห ผมเขียนได้ขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีปัญหาต้องมาสายมูครับสายมูต้องอ่านเล่มนี้ครับรับรองพลิกชีวิตจากลบเป็นล้านแน่เพราะในช่วงที่ผ่านมาปีก่อนๆที่ผ่านมาช่วงโควิดชีวิตผมย่ำแย่ยอบแยบ รถไม่ได้ผ่อน 3-4 เดือนบ้านไม่ได้ผ่อน 3-4 เดือน แล้วก็ โอ้โหติดนู่นติดนี่ค่าไฟก็ไม่มีจ่าย ไม่รู้มันจะมาตัดเมื่อไหร่บางครั้งก็ไปรวมกัน 3-4 เดือนเขายังไม่มาตัดก็ไปคุยปรับโครงสร้างหนี้ค่าไฟฟ้าก็มีนะครับก็ลุ้นกันทุกเดือนเลยทีเดียวพอตั้งสติดีๆแล้วมาศึกษาเรื่องมูเตลูดีๆนะครับก็ทำให้เฮ้ย มันพลิกชีวิตได้จริงเลย มันอยู่ที่ความคิดอยู่ที่สมองของเราเท่านั้นเองครับ นะเล่มละ290 บาทครับสั่งซื้อได้ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูในช่อง YouTube เข้าไปดูด้วยครับชื่อว่ากิจโพสต์ ชาแนลครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน